สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำเขื่อนป่าสัก มาถึงหน้าบ้านน้องเกอร์แล้วนะคะ น้ำเยอะเลยค่ะ ถนนฝั่งนู้นข้ามไม่ได้ค่ะ น้ำท่วมค่ะ ถนนที่เป็นที่ต่ำๆนะคะ มาแล้วค่ะ คลองส่งน้ำแทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะ เต็มไปด้วยน้ำนะคะ ท่อประปาน้องเกอร์ฝั่งนู้นก็มองไม่เห็นแล้วค่ะ จมไปกับน้ำแล้วค่ะ แต่ใช้เชือกดึงไว้อยู่นะคะ เหนื่อย นี่ค่ะ ตอนกลางวันค่ะจะมีคนมาตกปลานะคะ ตรงท่อ เดี๋ยววันนี้น้องเกอร์ก็อัปเดตมาให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะว่า น้ำเขื่อนป่าสักอะขึ้น มาถึงไหนนะคะ ล่องล่างลงไปไม่ได้แล้วค่ะ ตอนนั้นน้องเกอร์ถ่ายอยู่ ตรงนั้นมันลึกนะคะ ปี54น้ำจะอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ตอนนี้น้ำยังมาไม่ถึงค่ะ อีกเยอะค่ะ น้ำมาจากแม่เพชรบูรณ์นะคะ ไหลมาจากเพชรบูรณ์ไหลมาจากลำนารายณ์ชัยบาดาลนะคะ ตอนนี้ชัยบาดาลก็ท่วมอยู่นะคะ นี่จะไหลลงมาแล้วค่ะ มาเข้าเขื่อนป่าสักค่ะ ตอนนี้น้ำไหลมานะคะ ไหลย้อนขึ้นมานะคะ จากแม่น้ำป่าสักค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องเกอร์ก็จะตัดต้นไม้ข้างหน้าเนี่ย ออกให้หมดนะคะ ก่อนที่น้ำจะขึ้นนะคะ แต่วันนี้ก็ทำได้แค่นี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ นี่ค่ะ เกอร์ตัดทิ้งหมดแล้วนะคะ ถางหมดเลยค่ะ ให้มันโล่งค่ะ เราจะเห็นตัวปลานะคะ ปลา ทวนน้ำขึ้นมาเราจะเห็นปลานะคะ มาตกปลาได้นะคะ เอาข่ายมาลงได้เลยนะคะ ปลาจะทวนน้ำขึ้นมานะคะ คลิปนี้น้องเกอร์ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ น้ำท่วมหน้าบ้านน้องเกอร์ค่ะ แต่ยังไม่ขึ้นหรอกค่ะ ยังไม่ถึงบ้าน แต่เขาจะมาด้านหลังป่าอ้อยค่ะ ถ้าน้ำเยอะๆเหมือนปี54นะคะ เพราะทางนู้นมันจะต่ำ ตรงนี้มันจะสูงค่ะ อย่าลืมกดติดตามน้องเกอร์หรรษาพากินนะคะ กดติดตามกดกระดิ่ง กดถูกใจด้วยนะคะ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ